มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินกันนะคะทุกคน บิ๊กตู่เผยแผนหากเข้าระยะ สาม เปิดโรงพยาบาลเฉพาะกิจรับมือ โควิด สิบเก้า ชี้ตรวจฟรีถ้าเข้าเกณฑ์ บิ๊กตู่ประชุมศูนย์โควิด ทำเนียบ เตรียมเปิดโรงพยาบาลศูนย์เฉพาะกิจ รักษาโควิดโดยเฉพาะ หากสถานการณ์เข้าสู่ระยะ สาม เปิดให้กลุ่มเสี่ยงใช้สิทธิ์ตามยูเซฟ ตรวจรักษาฉุกเฉินทุกโรงพยาบาลใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ยอมรับหารือแล้วข้อเสนอปิดผับสถานบันเทิง ใช้แค่การขอความร่วมมือ แต่หากสถานการณ์จำเป็นก็ต้องปิดทั้งหมด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบห้า มีนาคม ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมว่า การมาประชุมในวันนี้เพราะมีความกังวลว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้อย่างไร จึงมานั่งไล่ตรวจสอบกันในทุกหน่วยงาน ตามมาตรการที่ประกาศออกไปแล้ว ว่าทำไปได้แค่ไหนอย่างไร และปัญหาอยู่ตรงไหน รวมทั้งทบทวนสิ่งต่างๆ ที่ทำไปรวมถึงเรื่องหน้ากากอนามัยค่ะ วันนี้ตนสั่งให้ไปรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัย ว่าในส่วนที่นำเข้าจากต่างประเทศนั้น มีประเทศใดบ้าง กำลังตรวจสอบยอดที่เข้ามาว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เพื่อดูว่ายอดนำเข้ากับยอดที่ผลิตในประเทศ รวมแล้วจำนวนเท่าไหร่ พอเพียงหรือไม่ ขณะเดียวกันได้สั่งให้เพิ่มมาตรการเกี่ยวกับการผลิตตามสายผลิตของโรงงานต่างๆ ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยมีมาตรการที่รัฐสนับสนุนและส่งเสริม ซึ่งอาจต้องใช้เวลาบ้าง อีกทั้งได้หารือกับประเทศผู้ผลิตวัตถุดิบ โดยเฉพาะประสานกับทางจีน เนื่องจากวัตถุดิบส่วนใหญ่นำเข้าจากจีน นอกจากนี้เรากำลังเร่งพัฒนาหน้ากากอนามัยทางเลือก ซึ่งสามารถใช้กับบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะบุคคลที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยง หรือพื้นที่เสี่ยง เรื่องเหล่านี้ประชาชนจะต้องเข้าใจค่ะ เผยแผนเตรียมพร้อมเข้าระบาดระยะ สาม นายกกล่าวว่าในที่ประชุมได้พูดคุยถึงการเตรียมมาตรการรองรับสถานการณ์หากเข้าสู่ระยะที่ สาม ว่ากระทรวงการต่างประเทศจะต้องทำอย่างไร เตรียมการส่วนใดบ้าง ฝ่ายความมั่นคงต้องไปพิจารณาว่าต่อ ต้องใช้กฎหมายใดเพิ่มเติมเป็นพิเศษ การประกาศนั้นง่ายอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญเราต้องมาดูผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ต้องทำอย่างไร ทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เศรษฐกิจ และเรื่องสุขภาพ ล้วนแต่เป็นสิ่งสำคัญทั้งสิ้น ยอมรับว่าวันนี้ประชาชนเดือดร้อนเยอะ จึงอยากขอร้องว่าวันนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนที่จะต้องไปกักตุนอะไรนักหนา อย่าไปกลัวถึงขนาดนั้นเลย วันนี้เรามีมาตรการเพิ่มเติมขึ้นมา ทั้งในเรื่องการติดตามตัว การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ กำลังพิจารณาดูว่าจะบังคับใช้กับทุกคนได้หรือไม่ เพราะบางครั้งก็ต้องติดในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล จะต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าตัว นายกรัฐมนตรีกล่าว พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าวันนี้เราต้องแยกการปฏิบัติในส่วนของคนไทย และในส่วนของชาวต่างชาติ ทั้งหมดเป็นมาตรการเสนอมาโดยคณะแพทย์ อย่าลืมว่ารัฐมนตรีไม่ใช่หมอ นายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหาร เราก็ต้องฟังหมอเป็นหลัก วันนี้หมอที่มาร่วมประชุมไม่ใช่หมอเฉพาะ กระทรวงสาธารณสุข แต่มีหมอจากภายนอกเข้ามา ซึ่งมีหมออาวุโสผู้เชี่ยวชาญ เพราะประเทศไทยมีโรคระบาดเกิดขึ้นหลายโรคแล้ว วันนี้ทุกฝ่ายเข้ามาช่วยกันทั้งหมด เว้นแต่บางคนที่ยังเข้ามาไม่ได้ เพราะบางครั้งยังพูดไม่ตรงกัน ซึ่งไม่ใช่ว่าต้องพูดตรงกับรัฐบาล แล้วถึงได้เข้ามาร่วมทำงาน เพียงแต่เราต้องฟังเหตุผลและ ผลด้วยกัน ช่วงนี้จึงต้องขอความร่วมมือจากทุกคน นายกให้ความสำคัญกับทุกคน วันนี้คนไทยที่กลับจากต่างประเทศ เราก็มีมาตรการดูแล ทั้งนักศึกษา ทุน เอ เอฟ เอส และแรงงาน เพราะทุกคนก็ต้องการกลับบ้าน เราต้องมาดูถึงมาตรการคัดกรอง ทั้งเรื่องของสถานที่ อย่างที่ศูนย์สัตหีบ เราก็ยังใช้อยู่ ไม่ได้สั่งปิดหรือเปิด เมื่อมีคนเข้ามาและจำเป็นต้องเข้าไปใช้ก็ต้องใช้ค่ะ โรงพยาบาลศูนย์เฉพาะกิจรับมือโควิด สำหรับเรื่องโรงพยาบาลในอนาคต ให้แนวทางไปว่าควรมีการจัดตั้งโรงพยาบาลที่เปิดเป็นศูนย์เฉพาะกิจในการรักษาพยาบาลโรคไวรัสโคโรนา ถ้าสถานการณ์เข้าสู่ระยะสาม ขณะนี้มีสถานที่แล้วเป็นโรงพยาบาลที่สร้างใหม่ แต่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน มีจำนวนเตียงประมาณ หนึ่งร้อย เตียง จะใช้เป็นโรงพยาบาลศูนย์เฉพาะกิจสำหรับโรคโควิดโดยเฉพาะค่ะ ถือเป็นมาตรการรองรับในอนาคต ในส่วนของอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ก็ให้เสนอขึ้นมา รัฐบาลพร้อมทุ่มทรัพย์กำลังในตรงนี้ ถือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลสนับสนุนทุกเรื่องที่เป็นความต้องการของหน่วยงานภาครัฐ จากมติของคณะกรรมการการโรคระบาดแห่งชาติค่ะ ยอมรับหารือแล้วข้อเสนอปิดผับสถานบันเทิง ผู้สื่อข่าวถามถึงข้อเสนอให้มีการปิดผับและสถานบันเทิงในพื้นที่เสี่ยง นายกกล่าวว่าในเรื่องของสถานบันเทิงมีการหารือแล้ว กำลังดูว่าถ้าขอความร่วมมือได้ก็จะขอความร่วมมือ ในส่วนที่มีปัญหาอยู่ ก็ต้องดูว่าเขาพร้อมจะปิดตัวเองหรือยัง และเมื่อถึงเวลาจำเป็นก็ต้องปิดทั้งหมดค่ะ แต่สิ่งนี้คืออีกขั้นตอนหนึ่ง เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราทำช้า แต่ต้องคำนึงถึงหลายๆส่วน ไม่ว่าสนามกีฬาสนามมวยผับต่างๆ ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังไปหารือกัน ว่าควรมีมาตรการอย่างไร เรื่องนี้เราต้องฟังจากหมอว่าจะควบคุมอย่างไรค่ะ ไม่ใช่อะไรก็จะให้นายกสั่งตาม ใครอยากได้อะไรผมจะต้องสั่ง ทำงานอย่างนี้ไม่ใช่ นับจากนี้ผมจะพูดให้น้อยลง ก็แล้วกัน พูดเยอะเดี๋ยวกลายเป็นหมอตู่ไปอีก พลเอกประยุทธ์กล่าว เปิดให้กลุ่มเสี่ยงใช้สิทธิ์ตามยูเซฟตรวจรักษาฉุกเฉิน ผู้สื่อข่าวถามถึงข้อเสนอให้ประชาชนสามารถตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ฟรี เพื่อเป็นอีกวิธีในการป้องกันการแพร่ระบาด พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า เรื่องนี้มีข้อเสนอแล้ว โดยจะมีการใช้กฎหมายกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต มีสิทธิ์ทุกที่ หรือยูเซฟ ที่เริ่มประกาศใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยให้ผู้ป่วยในทุกสิทธิ์การรักษาที่เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤต สามารถเข้ารับการรักษาอย่างโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด ณ จุดเกิดเหตุได้ รวมถึงโรงพยาบาลเอกชน ในช่วงเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก ขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งต้องให้หมอเป็นผู้อธิบาย ตนไม่ใช่หมอ เมื่อถามถึงการบูรณาการ เรื่องการท่าอากาศยานตามสนามบินต่างๆ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า วันนี้นายกรัฐมนตรีบูรณาการภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ต่างประเทศ สนามบิน พื้นที่ควบคุม ส่วนภาคปฏิบัติมีการบูรณาการกันอยู่แล้ว ถ้าเรามัวฟังแต่ในสื่อ ทุกอย่างก็มีปัญหา เราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นมานานแล้ว ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น ย่อมมีความยุ่งยากสับสนพอสมควร เนื่องจากต้องดูแลคนจำนวนมาก ทั้งในและต่างประเทศ มีการเข้าและออก วันนี้เจ้าหน้าที่ทำจนสามารถเข้ามาในระบบ ยืนยันว่าการบริหารจัดการรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ได้ล่าช้าเพียงแต่หลายอย่าง ต้องอาศัยความเข้าใจ เนื่องจากมีคนจำนวนมากมาทำงานร่วมกันค่ะ อย่างวันนี้มีคนเข้าประเทศลดลงเยอะมาก สถิติก็มีอยู่แล้ว เที่ยวบินก็ลดลง จำนวนคนที่เคยเข้ามาวันละ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน วันนี้เหลือเพียง หกพัน คน เป็นปัญหาที่ตามมา ซึ่งต้องมาคิดดูว่าจะทำอย่างไรกันต่อไป แต่วันนี้สุขภาพถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ